สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนเมษายนสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ เป็นธาตุดินนะคะ ปัจจุบันเจ้าชะตาได้เด็กหนุ่มถือไม้เท้า เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ ที่เป็นลักษณะดูดี รูปร่างพอเหมาะพอเจาะ ไม่ผอมเกิน ไม่อ้วนเกิน สูงโปร่ง ถึงแม้ว่าเขาจะตัวเตี้ย เขาก็จะเตี้ยแบบโปร่งๆนะคะ จะไม่ท้วมนะคะ ธรรมะทแมงเราเห็นแล้วเราจะรู้สึก อุ๊ย คนนี้หุ่นพอดีเนาะ เป็นคนที่มีความเจริญรุ่งเรือง มีเงิน มีสิ่งที่ดีๆอยู่กับตัวเอง มองอะไรก็เป็นเรื่องเป็นราว สิ่งที่ดีสวยงามสำหรับเขาไปหมดอะ แต่คนนี้จะติดใจร้อนนิดๆนะคะ แล้วก็จะติดความหรูหรานิดนึง คือจะทำอะไรก็แล้วแต่ฉันต้องเป็นเด่นที่สุด ไอ้ตรงนี้ฉันจะต้องเป็นคนเด่นอะ ต้องมองเห็นฉันก่อนคนอื่น เพราะฉันต้องเด่นที่สุด สิ่งที่คาดหวังคุณได้เจ็ดเหรียญ การทำงานด้วยตัวคุณเอง แล้วก็ผลกำไรที่ดี เพราะตัวคุณเองจะต้องลงทุนแล้วแต่ตอนนี้คุณรอการเก็บเกี่ยวนะคะ ตัวคุณเนี่ยลงทุนไปเนี่ย เดี๋ยวต่อไปนะคุณจะต้องหาผู้ที่ร่วมทุน วันนี้คุณอาจจะทำงานด้วยตัวเองหรือว่าคนเดียวก็แล้วแต่นะคะ แต่เดี๋ยวมันจะต้องมีผู้ร่วมหุ้นมากกว่าสองคนนะคะ สิ่งที่ไม่คาดฝันเนี่ยนะ มันเป็น The Lover มันหมายถึงการตัดสินใจเลือกระหว่างความผิดกับความถูก การเริ่มต้นมีความรักและเจอคนที่ถูกใจ ตัวนี้มันเข้ามากระทบคืออาจจะไปเป็นมือที่สามหรือคุณไม่รู้ก็ได้ว่าคุณเนี่ยกำลังไปอยู่ในมือที่สามของเขาอะนะ คืออาจจะไม่ได้รู้เพราะว่าผู้หญิงสองคนเนี่ยหันหลังให้กัน ทั้งสองคนก็ไม่ได้มีใครรู้นะ ว่าชายคนหนึ่งเนี่ยจะมีผู้หญิงสองคน ซึ่งผู้หญิงสองคนก็ไม่รู้เช่นกัน ตัวเองเนี่ยก็คือเป็นตัวเลือกทั้งสองคนเลย ซึ่งเป็นรักแรกพบทั้งสองคนเลย ผู้ชายรักทั้งสองคนเลย รักทั้งแดงรักทั้งสีเขียวเลย ฉันก็ชอบความร้อนแรงคนนี้ ฉันก็ชอบความอ่อนโยนของคนนี้อย่างเงี้ย คือชอบแต่ไม่ได้บอกนะคะว่าเขาคบทั้งสองคุณต้องเลือกแล้วล่ะ ถ้าคุณรู้เนี่ยคุณต้องเลือกนะคะ ระหว่างความผิดกับความถูกคุณต้องเคลียร์กันเอาเอง อันนี้เราไม่ทราบนะ ดูตามไพ่นะ ต่อไปนะคะ อนาคตอันใกล้เขาได้หกเหรียญ เขาบอกว่าให้คุณเนี่ยแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะ แล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะลดไปเองนะ มันจะค่อยๆคลายให้คุณได้เห็น ถ้าณวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่แบบไม่แน่ใจเลยว่ามันใช่หรือเปล่าว่าจริงหรือเปล่า มันถูกหรือเปล่า เอ๊ะ เป็นอย่างนั้นจริงไหม คือยังอยู่ในสภาวะการสับสน ให้แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร หกเหรียญมันขึ้น แต่ว่าไม่ได้ให้ไปทำบุญที่ไหน แต่บอกว่าให้คุณเนี่ยแผ่เมตตาให้แก่เจ้ากรรมนายเวร และใบสรุปคุณเนี่ยจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ คุณก็จะพ่ายแพ้ แล้วคุณก็จะจบเหตุการณ์นั้นอะไปโดยปริยายเลยอะซึ่งแล้วเดี๋ยวต่อไปมันจะไปพันพัวถึงธุรกิจไงฮะ ถามว่าไปรอดไหมธุรกิจฉันเนี่ยว่าไปรอดค่ะ แต่เดี๋ยวมันจะต้องมีหุ้นส่วน มันจะต้องมีคนเข้ามาช่วยนะคะ เพราะว่าคนเดียวเนี่ยจะไปไม่รอด จะต้องมีคนช่วยมากกว่าสองคน แผ่เมตตาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ หรือคุณบอกไม่ทันเล่าล่า ฉันเจอเหตุการณ์สภาวะแห้งแล้งแล้วขัดแย้งเรียบร้อยแล้ว ฉันไม่สามารถกลับไปทำตรงนั้นได้แล้วแล้วก็ร่วมหุ้นฉันก็ยังไว้ใจอะไรไม่ได้เลยยังทำอะไรไม่ได้เลยนั่นแหละค่ะนั่งแผ่เมตตาไปเลยช่วงที่ทำอะไรไม่ได้ก็ให้แผ่เมตตาสวดมนต์จะได้มีสิ่งที่มันดีๆกับตัวเรามั่งไงฮะเพราะบางทีเนี่ยเราไปทำอะไรไม่รู้ว่าคุณต้องดูท่าทางคุณด้วยนะท่าทางคุณเนี่ยเป็นคนพยองไม่ยอมคนนะคุณอาจจะไปทำอะไรที่ผู้ใหญ่หรือใครไม่ชอบแล้วก็ แช่งเราอย่างเงี้ยเหมือนกับแบบด่าเราหรือว่าให้พรที่ไม่ดีกับเราไอ้เราก็ไม่ได้รู้ใช่ไหมเราก็เฉยๆแล้วก็ทำงานเราไปเพราะเราไม่สนใจอะไรแล้วก็เป็นหญิงมั่นมันก็จะทำนู่นทำนี่ไปโดยที่ไม่ได้สนใจไอ้คำพูดเราจะไปโดนใครหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เพราะเราไม่ได้มีเจตนาร้ายกับใครเราก็คิดอย่างนี้ใช่ไหมแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นอ่ะให้คุณนั่งสมาธิแล้วก็แผ่เมตตานะการที่ทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะไปทำบุญทำทานก็แล้วแต่คุณก็แผ่เมตตาให้แก่เจ้ากรรมนายเวรไว้ก่อนแผ่เมตตาให้กับผู้ที่คุณไปเคยล่วงเกินเขาไว้ก่อนหนักแล้วมันจะกลายเป็นเบาได้ตอนนี้คุณก็ต้องพยายามที่จะทำงานใหม่มองงานใหม่แล้วก็ทำไปเรื่อยๆก่อนนะคะต่อไปเดี๋ยวคุณก็จะประสบความสำเร็จไปด้วยดีเองนะคะเมื่อหลุดการจองเวรจองกรรมของเจ้ากรรมนายเวรแล้วนะคะมันจะเป็นเป็นไปได้ด้วยดีเองนะคะคือคนเราอะถ้าเรายังไม่โดนเราจะไม่รู้เราจะรู้สึกหมั่นไส้แล้วก็รู้สึกแบบ เชื่อได้เหรอวะพูดมาได้อย่างเงี้ยไปดูแลตัวเองเหรอวะมันจะมีอารมณ์นั้นแต่เมื่อเวลามันโตขึ้นไงผลกระทบมันมากระทบโดนเราเราจะได้คิดพอเราได้คิดปุ๊บเราจะหันไปนั่งสำรวจว่าเฮ้ยเราเคยไปว่าเขาไว้นี่หว่าคำนี้เมื่อจิตเราสงบนะเพราะเมื่อจิตเราสงบเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยอันนี้เราเคยไปดูถูกเขาเฮ้ยอันนี้เราเคยไปว่าเขาเฮ้ยอันนี้เราเคยไปทำลายเขาเราจะรู้เป็นช็อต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 เลยนะคะแล้วเราก็อโหสิกรรมกันซะมันก็จบนะคะแต่ว่ากรรมเราทำเราก็ต้องรับทำความสะอาดตัวเองก่อนนั่นคือการแผ่เมตตาให้กับผู้ที่เราเคยได้ล่วงเกินเขาไว้เมื่อเรามีจิตที่ผุดผ่องแล้วเราจะทำอะไรมันก็จะเริญรุ่งเรืองค่ะไม่ต้องกลัวนะคะดูแลจิตเราร่างกายเราแก้ไขที่ตัวเราและทุกสิ่งทุกอย่างมันจะอยู่ในมือเรานะคะไม่ต้องกลัววันนี้นะคะว่า ทำอะไรมันก็เจ๊งทำอะไรมันก็ไม่ดีทำอะไรมันก็โอ้โหแย่ไปหมดไม่ต้องกลัวเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอๆฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับออร่าทาโร่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ